อายุเป็นแค่เพียงตัวเลข ไม่รักก็ไม่มีทุกข์ สดใสมาก เอ้ ชุติมา สวยต้อนรับความโสด เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย นี่คือวลีที่ทุกคนต่างพูดมาโดยตลอด วันนี้จะพาทุกคนมาชมความปังและความสวยของเอ้ ชุติมา หลายคนก็คงจะติดตามเรื่องราวการใช้ชีวิตและเรื่องความรักกันมาดูอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ เอ้ เธอนั้นได้ใช้ชีวิตร่วมกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง สามสิบ ปี แต่ความรักดูเหมือนจะเดินทางไปได้อย่างสวยงาม สุดท้ายเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศว่า ตอนนี้เลิกลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอเป็นคนตัดสินใจบอกเลิก เนื่องจากฝ่ายชายนั้นยังเด็ก และยังชอบเที่ยวกลางคืน ซึ่งทำให้มีผลเรื่องอย่างอื่นตามมา แน่นอนว่าก้าวเข้าสู่ความโสดอย่างเต็มตัว แต่ความสวยความปังของเธอนั้นก็ยิ่งดูดีมากขึ้น วันนี้จะพาทุกคนมาชมภาพของเอ้ในวัย ห้าสิบห้า ปีกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนั้นผอมลงหนักมาก เนื่องจากเมื่อก่อนกลายเป็นสาวอวบ แต่ตอนนี้กลายเป็นสาวหุ่นเป๊ะแล้วนะ ทางทีมงานก็ไม่รอช้าที่จะรวบรวมภาพมาให้ทุกคนได้ชมกัน เอาเป็นว่าโสดแล้วจะปังและดูดีแค่ไหนนั้น เราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ